สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ชนิดของคำเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปเรื่องของคำนาม ทีนี้เรามาต่อกันที่คำสรรพนามกันต่อเลยนะครับ คำสรรพนามคืออะไรนะครับ คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนามนะครับ ก็คือใช้แทนคำนามแบ่งออกเป็นหกชนิดก็คือบุรุษสรรพนาม ประพันธสรรพนาม ปริชฌาสรรพนาม นิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนาม แล้วก็วิภาคสรรพนาม มีหกชนิดนะครับทีนี้ไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไร คำสรรพนามนี่คือคำที่เรียกแทนคำนาม เรียกแทนคำนาม ทำไมถึงเรียกแทนคำนาม เพื่อที่จะไม่ต้องกล่าวคำนาม อ่าไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีก อ่ะซ้ำอีกยังไงต้องมาแทน อ่านักเรียนดูประโยค สมมุติว่าครูใช้ว่าสุนัขของฉันมันตายตายแล้วอ่าสุนัขของฉันมันตายแล้ว คำไหนเป็นคำสรรพนามอ่าก็คือคำว่าคำว่ามันนั่นเองนะครับ มันนั่นเองคำว่ามันนะครับคำว่ามันตัวนี้เป็นคำสรรพนาม ทำไมถึงต้องกล่าวซ้ำ ถ้าเราบอกว่าสุนัขของฉัน เอาคำเดิมมาใช้คำนาม สุนัขของฉันสุนัขตายแล้ว ประโยคมันก็จะไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีอะไรครับ ต้องมีคำสรรพนามมาช่วย อันนี้ก็คือคำสรรพนามมาช่วย ทีนี้เราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก ชนิด ทีนี้มาดูชนิดแรกนะครับ ชนิดแรกก็คือบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามก็คือสรรพนามแทนตัวผู้ พูด ผู้ฟังและผู้กล่าวถึง สรรพนามแทนตัว ผู้ พูด ผู้ ฟัง แล้วก็ ผู้กล่าวถึง ผู้พูดได้แก่ใครก็คือตัวเองเช่นคำว่าฉัน ข้าพระ เจ้า กระผม ดิฉัน อ่ะก็คือแทนตัวเองพูดง่ายๆ ถ้าแทนตัวผู้ฟังล่ะ อ่ะผู้ฟังก็คือคนที่เราพูดด้วยก็คือบุรุษที่ สอง อ่ะอันนี้บุรุษที่หนึ่งนะครับ บุรุษที่สองบุรุษที่สาม บุรุษที่สองก็คือแทนตัวผู้ฟังแทนตัวผู้ฟังก็คือใครคนที่ อ่ะพูดด้วยอ่ะเช่นเธอ ท่าน อ่ะเธอท่านพวกนี้ นะครับ เองได้ไหมสมมุตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรรพนามแทนตัวผู้ ฟัง ก็คือผู้ที่เราพูดด้วย แล้วก็สรรพนามบุรุษที่สามนะครับ แทนผู้ที่เรากล่าวถึงก็คือคนที่เขาไม่อยู่ด้วย พูดง่ายๆกล่าวถึงแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยเช่นเขาเขา มัน ท่าน นะเหล่านี้นะครับเราเรียกว่า บุรุษสรรพนามนะครับ ทีนี้เรามาดู ชนิดที่สองกันเลยนะครับ ชนิดที่สองอ่ะ ก็คือนิยม สรรพนาม นิยมสรรพนามก็คือ สรรพนามชี้ เฉพาะ อ่า อันนี้จะบ่งบอกว่า ว่าสิ่งนั้น อยู่ ใกล้ หรือ ไกลอ่ะสังเกตจากคำว่านี่ นั่น โน่น โน้นอ่ะพวกนี้ เช่น นี่ เป็น ปากกา ของฉัน คำที่เป็นนิยม สรรพนามคือคำไหนครับ คำว่า นี่นั่นเองนะครับ เป็นนิยม สรรพนาม บอกความใกล้ไกล หรือ โน่น คือ บ้าน ของ เธอ คำไหนเอ่ย คำว่า โน่นก็จะเป็น นิยม สรรพนาม ทีนี้มาดูต่อนะครับ ที่ ชนิดที่สาม ก็จะเป็นอนิยม สรรพนาม อนิยมสรรพนามก็คือสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ ไม่ ชี้เฉพาะ สรรพนามที่ไม่ชี้เฉพาะไม่ชี้เฉพาะยังไงก็คือจะเป็นสิ่งไหนหรือจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ได้ระบุเจาะจง ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงไม่เจาะจง เช่น ใครใคร ก็ไม่ รัก ผม สมมุตินะครับใครใครก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยใช่ไหมครับ อ่ะก็มาดูว่าคำไหน อ่ะใครใครตรงนี้แหละ เราเรียกว่าเป็น อนิยม สรรพนามใครใครในที่นี้ระบุไหมครับว่าเป็นใคร อ่ะไม่ได้ระบุจะเป็นใครหรือสิ่งไหน ก็ได้ก็คือไม่ได้ระบุเจาะจง เป็นอะไรเป็นสิ่งไหนเป็นใคร ก็ได้นะครับ ไม่ได้เจาะจง นั่นเองนะครับ อ่าเข้าใจไหมครับ อ่าต่อไปนะครับ ตัวอย่างอ่าอีกสักตัวอย่างนะครับอะไร ก็ ไม่ สำคัญ เท่าลูกอ่ะสมมุตินะครับ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าลูก อะไรในที่นี้ บอกได้ไหมครับว่าเป็นอะไร ก็คือไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นอะไร จะเป็นสิ่งไหน ก็คือไม่ได้เจาะจงเลย จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นอะไร ง่ายๆแค่นี้นะครับ อ่ะต่อไปชนิดต่อไปชนิดที่เท่าไหร่แล้ว ชนิดที่สี่นะครับ ชนิดที่สี่อ่าเรียกว่าปริชาสรรพนาม ปริชาสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้เป็นคำถามนะครับ สรรพนามที่ใช้เป็นคำถาม คำถามในที่นี้ก็คือถามโดยต้องการคำตอบ ถามต้องการคำตอบกลับมาด้วยนะครับ โดยต้องการคำตอบกลับมาด้วย ตัวอย่างประโยคเช่น ใครมาหาครูเมื่อเช้านี้คำไหนเอ่ย เป็นสรรพนาม ก็คือคำว่าใคร ก็คือจะต้องมีคำตอบกลับมา ก็คือเป็นการถามนั่นเอง ถามโดยต้องการคำตอบกลับมา ต้องการคำตอบกลับมาด้วย หรืออะไรอยู่ในตู้ ต้องบอกว่าสิ่งที่อยู่ในตู้นั้นคืออะไรนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าปริชาสรรพนาม ง่ายๆ เข้าใจไหมครับ ทีนี้มาดูต่อไปชนิดต่อไปคือวิภาคสรรพนาม ชนิดที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ วิภาคสรรพนาม หรือเราเรียกว่าสรรพนามสรรพนามแยกฝ่าย สรรพนามแยกฝ่าย อ่ะอันนี้ก็คือใช้รวมหรือใช้แบ่งพวกเข้าด้วยกัน รวมหรือแบ่งพวก แบ่งหรือรวม พวกเข้าด้วยกัน สังเกตสามคำดอกจันไว้ คำว่าต่างคำว่า บ้างคำว่า กัน เช่น ตัวอย่างนะครับ เขามา โรงเรียน ด้วย กัน นะครับ เขามาโรงเรียนด้วยกันคำไหน เป็นสรรพนาม แยกฝ่ายหรือวิภาคสรรพนาม ก็คือคำว่ากันก็คือแสดงให้เห็นว่ามันอยู่ด้วยกันมาโรงเรียนด้วยกัน ก็คือใช้รวมถ้าคำว่ากันจะเป็นรวม หรือ นักเรียน ต่าง คน ต่าง เล่น ต่างคนต่างเล่นแสดงว่าเขาเล่นด้วยกันไหมครับ คำไหนเป็นวิภาคสรรพนามอ่าคือคำว่าต่างก็คือแยกออกจากกันก็คือเขาไม่ได้เล่นด้วยกัน ต่างคนต่างเล่นนั่นเองนะครับ อ่าหรือ นักเรียน บ้าง ก็ เรียน บ้าง ก็ เล่น คำไหนคำว่าบ้างนั่นเองนะครับ คำว่าบ้างนะครับ เป็นคำสรรพนาม ชนิดวิภาคสรรพนาม นั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้สังเกตสามคำต่าง บ้างกัน ในวิภาค สรรพนาม อ่ะต่อไปชนิดสุดท้ายของคำสรรพนาม นะครับชนิดสุดท้ายของคำสรรพนามก็คือ ประพันธ สรรพนาม ประพันธสรรพนามคือ คำสรรพนาม ที่ใช้ แทน คำนาม หรือคำสรรพนาม ที่อยู่ข้างหน้า ที่อยู่ข้างหน้า สังเกตคำว่าอะไรครับผู้ ที่ ซึ่ง อัน ผู้ที่ซึ่ง อันนะครับ ผู้ที่ซึ่ง อันสังเกตคำเหล่านี้ ผู้ที่ซึ่งอัน แทนคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า แทนอย่างไร ตัวอย่างเช่น นักเรียน ที่ ไม่ ทำ การบ้าน จะถูก ครู หัก คะแนน คำไหนเอ่ยเป็นคำสรรพนาม ก็คือคำว่าที่ผู้ที่ซึ่งอันอันนี้เรียกว่าประพันธสรรพนาม ที่ตรงนี้ก็คือแทนอะไรครับแทนคำว่านักเรียนนั่นเองที่ตรงนี้ก็คือคำว่านักเรียนนั่นแหละ นักเรียนที่ไม่ทำการบ้านจะถูกครูหักคะแนน ที่ตรงนี้ก็คือแทนคำว่านักเรียนเข้าไป หรือผู้หญิง ที่นั่ง อยู่ ในบ้าน เป็น ย่า ของ ผม คำไหน คำว่าที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้แทนคำว่าอะไรครับ แทนคำว่าผู้หญิงก็คือแทนคำนามหรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่าประพันธ สรรพนาม เข้าใจไหมครับอ่าก็จะมีทั้งหมดหกชนิดนะครับในสรรพนาม อ่าทีนี้เรียนมาดูใบงานกันทีนี้ มาดูใบงาน อ่าใบงานเขาบอกว่าจากประโยคให้นักเรียนขีดเส้นคำสรรพนาม และบอกว่าเป็นสรรพนามประเภทใด นักเรียนขีดด้วยปากกาสีแดงนะครับ เขานั่งรถประจำทางมาโรงเรียน มีคำสรรพนาม คือคำว่า อ่า คือคำว่าเขา นักเรียนก็ขีดคำว่าเขา แล้วก็ตอบลงไปว่าเป็น บุรุษ สรรพนาม นั่นเอง นะครับแต่ไม่ต้องบอกหรอกว่าเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ อ่ะเขาก็เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ครับ บุรุษที่ สาม ก็คือผู้ที่เรากล่าวถึง เข้าใจหรือไม่ครับ อ่า อ่ะอีกสักตัวอย่างอ่าอีกสักตัวอย่าง ไม่ว่าพี่ต้องการอะไรพ่อจะหามาให้เสมอ สรรพนามคำว่าอะไรครับ คำว่า อะไรนั่นเอง จำได้ไหมอะไร อะไรในที่นี้เจาะจงไหมครับ อ่าไม่เจาะจงแสดงว่าเป็น อนิยมสรรพ นาม ง่ายๆแค่นี้ อ่ะข้างล่างแต่งประโยค จากชนิดของคำสรรพนาม อ่ะนักเรียนก็แต่ง บุรุษสรรพนามเช่น อ่ะฉัน มาโรงเรียน แต่เช้า จบง่ายๆก็ขีดไป ว่าคำนี้คือบุรุษสรรพนามก็คือว่าฉันบุรุษที่ หนึ่ง เข้าใจไหมครับ ไปต่อที่ใบที่สอง เขาบอกขีดเส้นใต้ เป็นคำสรรพนามชนิดใดคำที่ขีดเส้นใต้เป็นคำสรรพนามชนิดใด อ่าอันนี้ขีดคำว่าฉัน ชนิดใดครับฉันก็ตอบลงไปบุรุษ สรรพนามอันนี้ครูขีดให้แล้ว อ่าเหมือนง่ายๆ ข้างล่างก็คือจงเขียนคำสรรพนามในช่องว่างให้ได้ใจความสมบูรณ์ สมบูรณ์ ก็เอาคำสรรพนามมาเติมเช่นบอสพูดว่าคุณแม่ครับวันนี้จุดๆขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ควรเติมคำว่าอะไรครับ ผมขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ สรรพนามบุรุษที่ หนึ่ง ง่ายๆนั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ